สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Let's go Thailand by Onagu นะครับ ก็ตอนนี้เป็นตอนเสริมตอนที่ 3 นะครับ ต่อจากครั้งที่แล้วก็คือการเช็คการรั่วไหลของท่อทางระบบแอร์ด้านหน้า ด้านนอกห้องโดยสารนะครับ เนื่องจากไอ้ Revo ปี 2018 นะครับ มันมีอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ หลังจากที่ทำการเติมน้ำยาแอร์ไปได้ 3-4 รอบแล้วก็ยังมีการรั่วไหลอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็คือว่าต้องเปลี่ยนคอยล์เย็นในห้องโดยสารนะครับ แต่คราวนี้ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 ตอนภาคเสริมนะครับ ก็คือตรวจดูแล้วพบว่ามีไอ้พวกฝุ่นหยากไย่พวกเศษสิ่งสกปรกครับ ติดอยู่ที่คอยล์ร้อนครับ แผงคอยล์ร้อนด้านนอกนะครับ ก็คือคราวนี้ก็เลยจะถอดชุดคานกันชนด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดแผงคอยล์ร้อนนะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็คือ จะใช้กระบอกเบอร์ 10 นะครับ ถอดน็อตทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนะครับ 8 ตัว 8 ตัวนะครับ ใช้กระบอก หรือหูห่วงเบอร์ 10 นะครับ ถอด ต่อไปก็ถอดแผ่นด้านบนสุด cover ด้านบนนะครับ ก็มี 4 ตัวนะครับ ใช้ไขควงกดเข้าไป กดดังแก๊บเหมือนเดิมนี่ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ครับ แล้วก็ยกแผ่นขึ้นได้เลย ระวังอุปกรณ์หล่นหายนะครับ เปิดหน้างาน เดี๋ยวจะก้มไปใต้ท้องรถให้ดูนะครับว่าพวกเศษสิ่งสกปรกติดที่แผงคอยล์ร้อนเยอะแค่ไหนครับ เดี๋ยว กล่องใส่อุปกรณ์ กล่องใส่ อุปกรณ์ตัวคลิปล็อกที่ถอดนะครับ ถอดรวมไว้ เบอร์ขนาด เท่ากันนะครับ ถอดรวมไว้ ต่อไปก็ถอด น็อตยึดทั้งหมด8ตัว นะครับ มีอย่างหนึ่งครับ นี่ครับนี่ครับ มันจะเป็น ไม่แน่ใจว่าสายอะไร มันยึดสายนี้อยู่นะครับ ยึดสายนี้อยู่ไอตัวเนี้ย มันก็จะเป็นคลิป ก้านคลิปล็อกอยู่นะครับ เนี่ยบานอยู่นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปที่จะใช้ผมก็จะใช้ครีมนะครับครีมบีบมันตอนนี้มันถ่างอยู่บีบให้มัน หุบเข้าไป หุบเข้าไปแล้วก็เอามือกด ปลดมันลงไปเลย ตัวยึดสายไฟ ผุบลงไปละ เอามือบีบก็ได้ครับมันก็ผุบลงไปละ เป็นอิสระจากสายไฟเราก็ถอด โครง กันชนด้านหน้าออกได้ เดี๋ยวจะพาลงไปดู สภาพหยากไย่ที่ติดอยู่กับแผงคอยล์ร้อนหน้าเครื่องนะครับ ครับก็นี่นะครับก็มุดลงมาใต้ท้องรถครับมาดูครับ แผงคอยล์ร้อน นะครับจะมีเศษหยากไย่เศษอะไรติดอยู่นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดไอ้ฝาปิดด้านบนโครงรถด้านบนเสร็จแล้วก็ จะ หาวิธีทำความสะอาดต่อไปครับอาจจะ ใช้ผ้าดูดฝุ่นพันกับไม้แล้วยื่นเข้ามาถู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 แล้วก็ใช้ อะไร น้ำมาฉีดเสริมนะครับ แล้วไม่แน่ว่าก็ไอคลิปต่อไปตอนต่อไปตอนที่4อาจจะทำการถอดไอ แอร์คอมเพรสเซอร์ออกมาด้วยนะครับเพื่อที่จะมาดูระดับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับว่ามีขนาดกี่ซีซีไหนๆก็จอดถอดอุปกรณ์แล้วครับผมเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนต่อ ครับขึ้นมาด้านบนแล้ว ก็นอกจากจะถอด แผ่น cover พลาสติกออกแล้วนะครับ แล้วก็ถอดไอ้โครงกันชนหน้า ด้านบนออก แล้วก็ต้อง ไอ้ที่ติดอยู่ด้วยก็คือ สวิตช์ สายปลั๊กแตนะครับก็ต้องเอาออกด้วย นี่ครับตัวกดเข้าไปคลายล็อก แล้วดึงลง กดเข้าไป แล้วดึงลงมา หลุดลงมาแล้วนะครับ ซ้ายขวาเลยครับ แต่ซ้ายขวา กดเข้าไป ตรงนิ้วโป้งเนี่ยครับ กดเข้าไป คลายล็อกแล้วดึงลงมา โอเค นี่ครับ คราวนี้เราก็ถอดน็อตยึดทั้ง8ตัวต่อไปแน่นมากแน่นมาก พอดีผมมีตัวช่วยเสริมนะครับ กระบอกเบอร์10กับสว่าน เดี๋ยวดูการหมุนกัน หมุนออก ใส่เก็บไว้ใส่เก็บไว้ 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวละ เดี๋ยวจะลองยกดูนะครับ ยกขึ้นหรือเปล่าก็หลุดมาทั้งยวงแล้วครับ เดี๋ยวก็เอาไปล้างทำความสะอาดสักหน่อย คราบฝุ่นคราบอะไรเดี๋ยวมาดูหน้างานกัน โล่งขึ้นเยอะไหม ครับผมก็เปิดหน้างานเรียบร้อยแล้ว เห็นแผงคอยล์ร้อน ท่อที่ออกจากคอมเพรสเซอร์มาเข้าแผงคอยล์ร้อนนะครับ นี่ครับให้ดูฝุ่น ฝุ่นเพียบ ฝุ่นหยากไย่เศษใบไม้เศษอะไรนะครับ ก็มันโล่งขึ้นเยอะ น่าจะทำความสะอาดได้อยู่ แต่ก็ประมาณเอามือเข้าไปประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นตอนที่3ครับ ตอนพิเศษ ไม่แน่ว่าอาจจะ ถอดท่อยึด ถอดท่อที่เข้ากับคอยล์ร้อนออกนะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำยา F11 ไล่ท่อทางในคอยล์ร้อนนะครับ ว่า ไล่เศษฝุ่นเศษสิ่งโสโครกที่อยู่ภายในคอยล์ร้อนนะครับ เพราะว่าผมเติมน้ำยาแอร์ไป 3-4 รอบแล้ว เผื่อมันจะ ดูดเอาอากาศภายนอกเข้ามาในระบบ หรือมีเศษสิ่งสกปรกอยู่ใน ท่อทางคอยล์นะครับ คอยล์ร้อน เดี๋ยวดูอีกทีครับ เพราะว่าตอนนี้คิดอยู่ว่าถ้าถอดมาแล้วมันต้องเปลี่ยน packing ด้วยครับ พวก packing O-ring พวกยางกันรั่วครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อเตรียมไว้ ก็ไม่รู้ว่าจะหาซื้อง่ายหรือเปล่า ท่อแอร์คลิปล็อก คลิปล็อกซ้ายขวาด้านบน คลิปล็อกตัวล่างอีกหนึ่งตัว คลิปล็อกตัวล่างอีกหนึ่งตัว ก็เท่ากับบน2ล่าง2เราต้องถอดท่อทาง ถอดท่อทางด้านบน ด้านล่าง ทุกคนสังเกตดูนะครับ เดี๋ยว หามุมก่อน มุมด้านล่างนะครับเนี่ย ด้านล่างที่คานล่างที่รองรับแผงคอยล์ร้อนนะครับ ดูนะครับ มันเป็นสนิมครับ มันเป็นสนิมอยู่ หน้าขัดสนิมมากเลยอะขัดสนิมแล้ว ใส่น้ำยากันสนิมทำสีใหม่ ดูโหกินแดงเถือกเลย แดงเถือกเลย หน้าถอด ไหนๆก็จอดรถทิ้งไว้แล้วหน้าถอดออก ทำเลย หลังจากเห็นคราบสนิมที่คานรอง คอยล์ร้อนแล้วนะครับ ก็โอนากูตัดสินใจว่า ถอดแผงคอยล์ร้อนออกมาเลยดีกว่า เผื่อจะได้ ขจัดสนิมไอ้ที่ คานรองรับแผงคอยล์ร้อนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะ เราเอาลมในระบบออกไปแล้ว เผื่อมันยังมีลมอยู่นะครับ ก็หาไขควงแบนหรือ ไขควงแฉกก็ได้ ไปกดที่หัวลูกศรมันครับ ระบายลมออก โอเค กดหัวลูกศรแล้วนะครับ ไม่มีลมออกแล้ว คราวนี้เราก็จะถอด ท่อทาง ถอดท่อทาง ท่อทางก็ ใช้ ปากตายเบอร์10หรือ กระบอกเบอร์10นะครับด้านบนแต่ด้านล่างนั่นต้องใช้ปากตายหรือหูห่วงเอานะครับ คลายก่อน โอเคคลายแล้วเอามือหมุนได้ เอากล่องใส่เครื่องมือมา ไหนๆก็เอาลมออกหมดละ เอาน้ำยาแอร์ออกหมดละ ถอดแผงคอยล์ร้อนเลย โอเค เดี๋ยวไปถอดท่อด้านล่างก่อนนะครับท่อด้านล่าง ท่อด้านล่างนู้น ครับท่อด้านล่างครับ ก็เดี๋ยวจะ คลาย เบอร์10ข้างล่าง1ตัวแล้วก็คลายเบอร์10ข้างบนครับ แล้วคราวนี้พอคลายเสร็จแล้วค่อยออกแรงหมุนออกนะครับ ให้มันยึดกันก่อนคลายสักเกลียวหนึ่งก่อน ก็พอ เครื่องมือ มันจะแน่นหน่อยนะครับเพราะไม่เคยถอดมันก็จะแน่น คลายก็ เอาเข้าไปจับแล้วก็ยกขึ้น ทวนเข็มนาฬิกาครับ ออกแล้ว ตัวบน คลายโดยทวนเข็มนาฬิกาครับ ตัวบนนะครับ คลายทวนเข็มนาฬิกา ระวังท่อมันบิด โอ้แน่นมาก ต้องหาตัวช่วยก่อน ครับก็ได้ตัวช่วยมาแล้วครับ ช่วยจับครับ จับไว้ไม่ให้มันดิ้นครับ เดี๋ยวท่อมันจะขาดเดี๋ยวท่อมันจะงอบิด จับยึดไว้ คลายทวนเข็มนาฬิกา ออกแล้ว ออกแล้ว ครับ ถ้าไม่มีตัวช่วยจับนะครับ ท่อทางมันจะ บิดแล้วจะแตกได้นะครับ ตัวล่าง ใส่กล่องเครื่องมือไว้ กล่องกรตัวยาวเท่ากัน ตัวล่างนะครับ คลายไว้แล้ว เราคลายตั้งแต่แรกแล้ว เอามือหมุนออกกัน หลุดแล้ว ตัวล่างหลุดแล้ว คราวนี้เดี๋ยวมาดูถอดท่อด้านบนนะครับ ท่อด้านบนเราถอดน็อตยึดออกไปแล้วนะครับ ก็จับดีๆแล้วก็ พยายามดึงท่อออกมานะครับ มันจะติด packing หลุดออกมาแล้ว นี่ครับ มันจะมี packing ตัวสีดำ O-ring ตัวสีดำครับ เมื่อถอดแล้วควรจะเปลี่ยนด้วยครับ เพราะมันอาจจะมีรอยขาดเวลาเราดึงออกมานะครับ เราจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ ต้องถอดออกมาดู ท่อบน ถอดแล้ว ตัวนี้คลิปล็อกทางขวาบน กดลง กดลงแล้วน่าจะดึงออกมาได้ เดี๋ยว คลิปล็อกข้างบน ตัวนี้นะครับ บีบเข้าหากัน นิ้วชี้อยู่ข้างล่าง นิ้วโป้งอยู่ข้างบน บีบเข้าหากันนะครับ อีกมือนึงก็ดึงแผง คอยล์ร้อนเข้าหาตัว โอเค หลุดมาข้างนึงแล้ว ข้างต่อไป บีบ เข้าหาตัว บีบแล้วก็ดึงเข้าหาตัว ด้านบนหลุดแล้ว เหลือด้านล่างครับ คลิปล็อก ตัวคลิปล็อกด้านล่างอีก2ตัว ก็ด้านนี้ก็หลุดแล้วนะครับ ด้านนี้มันก็หลุดแล้ว ด้านล่าง ก็เป็นแค่ไอ้ ล็อกแบบว่าไม่ต้องคลายครับ คือล็อกตีนไว้เฉยๆ ก็คือว่า สามารถยกขึ้นได้เลย แต่คราวนี้มาติดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ไอ้ตัวคลิปล็อกที่เราคลายมันยังไม่ออกครับ ก็เลยต้อง คลายน็อตยึด เห็นไหมเนาะ น็อตยึดหม้อน้ำนะครับ ต้องคลายออก ก็คือหัวมันอยู่ฝั่งนี้ครับ เห็นกันไหมครับ อยู่ด้านใน นี่ครับคลายตัวนี้ออก ใช้กระบอกเบอร์ 12 ครับ ก็คลายออก คลายละ ตัวนี้ก็จะง้างออกได้เรื่อยๆครับ ขยับได้เยอะแล้ว นี่ครับ ขยับได้เยอะแล้ว พ้นละ น่าจะดึงขึ้นได้ละ ดึงขึ้นดู ขยับขึ้นมาละ อีกนิดนึง ต้องคลายอีก คลายออกเยอะๆ คลายหลบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนติดตรงไหนอีก ก็พยายามดึงขึ้นมานะครับ ก็ถ้าตรงนี้ง้างได้ก็พยายามดึงขึ้นมา ไม่ได้ติดอะไรติดปกติจะติดอยู่ฝั่งนี้แหละครับ หามุมเอา โอเค ดู ไหนๆก็ถอดมาแล้วเนาะ ไหนๆก็จะทำระบบแอร์อยู่แล้ว ถอดเลย มาดูนะครับ ดูในช่อง ใสสะอาดดีนะครับ ใสสะอาดไม่มีคราบดำครับ เปลี่ยนแค่คอยเย็นในห้องโดยสารน่าจะ เป็นปกติ มาดูรูด้านล่าง ดูทางออก รูทางออกก็ สะอาดดีนะครับ สะอาดดี ก็เดี๋ยวต้องหา แพ็กกิ้งมาเปลี่ยน เวลาใส่ 3 ตัว ล้างทำความสะอาด แล้วก็ ใช้ แอลกอฮอล์อัดเข้าไป อัดเข้าไป อัดเข้าไปให้ออกรูนี้ แล้วก็ใช้น้ำยา F11 อัดเข้าไปอีกทีครับ รอให้มันแห้ง เป่าลมให้มันแห้ง น่าจะสะอาดดีครับ ครับก็ วันนี้ก็ คลิปพิเศษตอนที่3ก็ คือว่าใครจะถอดหรือไม่ถอดแบบผมก็ได้นะเพราะว่า ถ้าเราวิเคราะห์แล้วแค่เปลี่ยนแค่ คอยล์เย็นในห้องโดยสารก็ไม่จำเป็นต้องถอดถึงขนาดนี้ก็ได้ครับ แต่ไงก็พอดีผม จอดรถทิ้งไว้ละไหนๆก็ทำได้ก็ ทำเลยเอามาล้างเลยนะครับ ก็โอนากูขอฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ อุดท่อไว้ก่อน เดี๋ยวแมงหมาล่าเข้าไปทำรัง ข้างล่างอุดเรียบร้อย